คดีนี้ไปดูคดีเกินคาดคิด คิดให้ตายก็คิดไม่ถูก
สวัสดีครับ ผมจ่าสิบตำรวจปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าครับสองคนมาด้วยสภาพหน้าตายับเยินครับทะเลาะกันนะครับ
เอาเละมาเลยมาโรงพักตีกันมาโอ้ยเรื่องอะไรไปฟังครับ
เดี๋ยว นี่เรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณตำรวจมาดีแล้วครับแจ้งความจับมาเลยครับผม
ผมต่างหากจะแจ้งความจับมัน
อะไรกันอะไรกันฮะอะไรอะจับเรื่องอะไร
เดี๋ยวเรื่องอะไรกัน
ก็ผมอะไปเที่ยวตอนคืนมาเจอน้องคนหนึ่งถูกใจมากก็เลยจีบ
แล้วไงต่อ
ไอเนี่ยมันทะเลอะทะล่ามาจากไหนก็ไม่รู้มาแย่งจีบน้องผมเนี่ย
ไม่เกี่ยวเว้ยใครดีใครได้
เอาเฮ้ยเดี๋ยวตีกันแย่งหญิงนี่เองแหมคุยกันได้รู้เรื่องก่อน
ได้ไงอะข้าจีบติดแล้วอะ
มันไม่เกี่ยวมาก่อนมาหลังหรอกใครดีใครได้เว้ย
ไอ้ต้น
เอาตีกันแล้วตีกันอีก
เดี๋ยวคุณนี่มันโรงพักนะคุณจะมาต่อยกันอย่างนี้ไม่ได้นะ
ใช่
แล้วคุณตำรวจจะจัดการยังไงอะ
เอางี้น้องที่คุณแย่งกันอะเขามาไหม
มา
ดีงั้นเอาเขามาเลือกเลยเขาเลือกใครก็คนนั้นเนี่ย
จบมันต้องอย่างนี้แหละให้คนโดนแย่งเนี่ยมาเลือกเนี่ยถูก
แล้วน้องเขาอยู่ไหน
ได้อยู่นี่นี่คนนี้เลยคนนี้คนนี้เลยคนนี้เลยคนนี้คนนี้เลย
เฮ้ยเมาแล้วอย่าชี้มั่วดิ
คนนี้แหละคนนี้
อะไร
แล้วคุณคนที่คุณแย่งอะอยู่ไหน
นี่ไง
ฮะเฮ้ยนี่คุณไม่ได้แย่งผู้หญิงกันเหรอ
โอ้โหผู้หญิงจะแย่งทำไมแย่งน้องคนนี้ต่างหาก
โอ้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 
โอ้โหสเถนหกตกกระจายว้ายน้องผู้ชายมันตีกันแย่งผู้ชายโลกมันไปไกลแล้วจริงๆนะเนี่ยพระช่วย
น้องเลือกเลยน้องจะเอาใคร
ไม่เลือกทั้งคู่อะค่ะ เมาเลยเลอะเทอะหนูไม่เอาหรอกหนูมีแฟนอยู่แล้ว หนูเอาแค่มาส่งตำรวจพอแล้วหนูไปแล้วไม่ไหวอ่ะ
โหไปแล้วด้วยคุณนางเอก
โอ้ยทำน้องอารมณ์เสียเขากลับเลยเนี่ย
เอาแล้วไงเอาตีกันต่อเอาเข้าไป ให้มันแปลกใจกันเข้าไปโอ้ยอย่างนี้ก็มีด้วยโอ้ย
อย่างนี้แล้วก็มีซะด้วยโอ้พระช่วยมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆมีด้วยจริงๆไม่รู้จะวิ่งหรือจะไปสิ่งของใคร
ไอเนี่ยมันจะมาแย่งผม แต่ต่างคนต่างทะเลาะกันฮะไอ้ผู้ชายคนที่สองก็บอกเนี่ยผมก็จะจีบก่อนมันมาทะเลาะผมไม่พอใจผมเลยต่อยมันตัวปัญหามาเปล่าผมก็มาครับแฟนสองคนนี่คือผู้ชายครับไอ้ผู้ชายคนที่เป็นแฟนเขาครับ มาเคลียร์มาตกลงกันว่าจะเอายังไง
การวิวาทครั้งนี้ถือว่าเป็นศึกหน้านาย นายตำรวจซะด้วย
ขอขอบคุณจ่าสิบตำรวจปฏิภาณโชคเตชาวัฒน์ผู้บังคับหมู่งานจราจรสน.ร่มเกล้าเจ้าของเรื่องผู้ชายแย่งผู้ชาย